นะครับผู้ปกครองเนี่ยในยามใดที่กระแสปฏิวัติสูงเนี่ยผู้ปกครองก็จะประกาศ แล้วก็จะพยายามดำเนินการปฏิรูป นะเพื่อมาลดกระแส
อืม
เพราะ พรรคปฏิวัติหรือขบวนปฏิวัติหรือนักปฏิวัติเนี่ย ต้องรู้เท่าทันว่าไอ้ ข้อเสนอปฏิรูปออกมาเพื่ออะไร นะเราก็ต้องคัดค้านเราก็ต่อต้าน
ค่ะ
นะแต่ขณะเดียวกัน เราก็ต้องเคลื่อนไหวต่อต่อซึ่งก็อาจจะยากลำบากหน่อย แต่ว่าเฉพาะหน้านี้ผมว่าเคลื่อนไหวได้เนื่องจากว่า เรายังอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการทหารเป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดในการคิดและในการเคลื่อนไหวปฏิวัตินะครับกระแสความคิดปฏิวัติสูงกว่าระยะใดๆนะตอนนี้คือความจริงความคิดแบบปฏิวัติเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมา อย่างน้อยก็สามสี่ปีห้าปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมผมผมใช้คำว่า ความคิดก่อนนะกระแสความคิดปฏิวัตินะ
ค่ะ
คือกระแสความคิดว่าคือความคิดที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้ถือเป็นถือเป็นความคิดปฏิวัติแล้ว แต่ว่า
ค่ะ
มีความคิดอย่างเดียวยังไม่พอมันต้องมี การเคลื่อนไหวไม่ใช่เฉพาะด้านการ โฆษณาด้านการให้การศึกษากันอย่างเดียวต้องมีการเคลื่อนไหวที่มีลักษณะเป็นการกระทำซึ่งก็ ก็ยากอยู่นะที่ผ่านมายากอยู่แต่เวลานี้มันไม่ยากเท่าไหร่คือที่ผ่านมาคือเราไปอยู่ภายใต้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอ่ะคือรัฐบาล ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะจะไป มีการการเคลื่อนไหวปฏิวัติที่เป็นการกระทำนี่มันค่อนข้างยากนะ
ค่ะ
แต่ว่าการการเขียนการอะไรก็ทำกันได้อย่างกันมากพอสมควรแล้วแหละ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่า ทั้งการพูดการเขียนการโฆษณาการให้การศึกษาการเผยแพร่อุดมการณ์เนี่ยนะแล้วก็มีการกระทำที่จะมีการกระทำได้นะมันจะต้องมีองค์การนะถ้าไม่มีองค์การนะคือต่างคนต่างทำ กลุ่มนั้นทำโน้นกลุ่มโน้นทำนี่นี่นะมันมันก็อาจจะลำบากบางทีอาจจะเกิดความเสียหาย มันก็ต้องมีองค์การจึงจะมีการกระทำได้แต่ว่าสถานการณ์เนี่ย บางทีไม่มันไม่เข้าใครออกใครนะ พอถึงขั้นหนึ่ง คนอาจจะออกมาทำกันเยอะก็ได้ มาถึงขั้นหนึ่ง
องค์การนี้มันใช้เวลาตั้งนานไหมคะอาจารย์ถึงสถานการณ์แล้วก็ค่อยไปตั้งกันได้ไหมอาจารย์หรือมันต้องตั้งไว้ล่วงหน้าสมมติมันมีวันลุกขึ้นสู้แล้วเราก็รวบรวมสมัชชาแล้วก็ประกาศตั้งองค์การกันอย่างวันนั้นเลยได้ไหมคะ
ได้ได้ก็ก็ก็เหมือนกับการปฏิวัติคิวบาการปฏิวัติคิวบาเนี่ยนะก่อนหน้าที่ฟิเดลคาสโตร นำสมัครพรรคพวกนะนะนั่งเรือมาแปดสิบกว่าคนในนั้นมีเชโกรานะนะนั่งเรือจากไมอามี่แล้วก็มาที่คิวบาพอมาถึงชายหาดก็ถูกโจมตี
ค่ะ
ก็ เสียชีวิตกันหกสิบกว่าคนเหลือยี่สิบกว่าเหลือยี่สิบสองคนมั้ง แล้วจากยี่สิบสองคนเนี้ยก็แตกกระจายกันเป็นหน่วยๆแตกไปคนละทิศคนละทางแล้วต่อมาเขาก็ตั้งหลักตั้งหลักก็รวมประสานติดต่อกันแล้วก็ติดต่อกับทางในเมืองจนกระทั่งเกิดเป็นกระบวนการปฏิวัติโดยใช้การต่อสู้ด้วยอาวุธเริ่มจากในป่าใช้เวลาเกือบสามปีก็ชนะที่ที่ผมเล่าเรื่องนี้ก็คือเพื่อต้องการบอกว่าไอ้กระบวนการปฏิวัติองค์การปฏิวัติเนี่ยมันตั้งทันที
ค่ะ
คือมันสามารถตั้งทันทีได้เหมือนกันมันไม่ใช่ต้องตั้งกันมาเหมือนกับพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศต่างๆที่ตั้งกันมายี่สิบปีสามสิบปีจึงดำเนินการปฏิวัติจนชนะนี่นะสองเหตุการณ์ปฏิวัติที่เขาเรียกว่าอาหรับสปริงนะสี่ปีที่แล้วเนี่ยที่ตูนิเซียกับอียิปต์ก็
อืม
ไม่มีองค์การนำไม่มีองค์การปฏิวัติเป็นการประชาชนก็ลุกขึ้นสู้อย่างเป็นไปเองจนกระทั่งสามารถขับไล่ประธานาธิบดีโค่นล้มรัฐบาลประธานาธิบดี
อืม
ที่บริหารประเทศมายี่สิบสี่ปีสามสิบกว่าปี จนกระทั่งก็เปลี่ยนแปลงการปกครอง มาเป็นประชาธิปไตยที่ตูนิเซียมีการเลือกตั้งเลือกตั้งไงนะแล้วก็ที่อียิปต์ก็เลือกตั้งแบบดีแต่สุดท้ายก็ ทหารกลับมาอีกเพราะว่าฝ่ายปฏิวัติซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มคนสาวเป็นพวกเสรีนิยมเป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งองค์การมาก่อน
อืม
และในช่วงปฏิวัติก็ไม่ได้ตั้งองค์การเพียงแต่เกาะกันหลวมๆพอการวัดได้รับชัยชนะ แล้วก็มีมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีไอ้พรรคการเมืองเก่าที่เขาต่อสู้มาเจ็ดแปดสิบปีอยู่ใต้ดินน่ะคือพรรคพาราดอนมุสลิมนะ
อืม ค่ะ
เบอร์เทอร์นิ
บราฮูดค่ะ
จึงได้รับชัยชนะนะฮะเลือกตั้งแบบดี แล้วก็ต่อมาก็มีปัญหาเกิดวิกฤตสุดท้ายทหารกลับมา ก็หมายความว่า ถ้าไม่มีองค์การเนี่ยแม้รับชัยชนะแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มีหลักประกันเท่าไหร่ทีนี้ที่ที่เมื่อกี้ที่
อืม
ที่ด็อกเตอร์ บอกว่า พอสถานการณ์ปฏิวัติเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วสุกงอมแล้ว เราก็สามารถตั้งตอนนั้นเลยได้ไหมได้ครับก็ยกตัวอย่างที่คิวบากับที่อาหรับสปริงเนี่ยนะครับ
อืม ได้ไหม ค่ะ
เราสามารถตั้งตอนนั้นได้เลย นะครับทีนี้พูดถึงสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ยนะคุณสุรชัย ตานวัฒนานุสรณ์เนี่ยพูดมาหลายปีแล้ว สถานการณ์ปฏิวัติสถานการณ์ปฏิวัตินะผมผมพูดย้ำนิดเดียว พูดย้ำในเชิงความหมายก่อนสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ย ประกอบด้วยสองสถานการณ์ใหญ่ๆนะ
ค่ะ
คือประเทศประเทศใดที่เกิดสองสถานการณ์นี้ นะถือว่าเป็นสถานการณ์ปฏิวัติแล้ว นะครับสถานการณ์แรกก็คือว่า ประชาชนเนี่ยไม่ยอมอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลหรือของผู้ปกครองอีกต่อไปแล้วและรัฐบาลหรือผู้ปกครองไม่สามารถปกครองได้แล้วไอ้นี่เป็นสถานการณ์แรกนะสถานการณ์ที่สองก็คือว่าฝ่ายปฏิวัติเนี่ยพร้อมแล้ว คือมันก็มีฝ่ายปฏิวัติมีทั้งอุดมการณ์ทั้งทั้งผู้นำทั้งองค์การนำทั้งกองกำลังเลยนะนี่เรียกสถานการณ์ปฏิวัตินี่ประเทศไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะ เกิดสถานการณ์ปฏิวัติหรือยัง นะ
อืม
ก็คือว่าสถานการณ์ที่ประชาชนไม่ยอม ไม่สามารถทนต่อการปกครองได้แล้ว และผู้ปกครองไม่สามารถปกครองได้ต่อไปแล้วถึงยัง นี่ถ้าถึงแล้วเนี่ยนะ ทีนี้ก็ฝ่ายที่จะปฏิวัติแล้ว นะว่าเติบใหญ่แค่ไหนเข้มแข็งแค่ไหนมีกำลังแค่ไหนมีแค่ไหนนะ ถ้ามีสองอย่างนี้แล้วก็เรียกสถานการณ์ปฏิวัติประเทศไทยเราเวลานี้นี่คนไม่ยอมทนต่อการปกครองเนี่ย เยอะมากแต่ว่าคือยังอยู่ในขั้นความรู้สึกอยู่อยู่ในขั้นความคิดความรู้สึกยังไม่อยู่ในขั้นการกระทำคือความความจริงเริ่มมีการกระทำแล้วแหละ
อืม
มันเกิดรัฐประหาร และรัฐประหารมันใช้มาตรการปราบปรามจนกระทั่งทำให้คนกลัวนะครับในประการที่หนึ่งประการที่สองผู้ปกครองเนี่ยมันยังปกครองได้ไหมคือสถานการณ์ปฏิวัติก็ต้องอยู่ในภาวะที่ผู้ปกครองไม่สามารถปกครองได้อีกต่อไปแล้วเป็นสถานการณ์ปฏิวัติที่ดีแล้วที่เวลานี้นี่ไอ้รัฐบาลเผด็จการมันยังปกครองประเทศอยู่ได้ไหม มันยังมีความสามารถมีศักยภาพในการปกครองอยู่ได้ไหมถ้าถ้ามันยังยังอยู่ในภาวะหรือในสภาพที่มันปกครองได้ ก็ยังไม่เกิดสถานการณ์การปฏิวัติรัสเซียนะเกิดขึ้นสองครั้งปฏิวัติเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนตุลาเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงปฏิวัติเดือนกุมภาเนี่ยนะมันมีเหมือนกับสองอำนาจมีมีครม.นะ
อืม
มีรัฐบาลแล้วก็มีคณะกรรมการของฝ่ายปฏิวัติมันนั่งประชุมกันอยู่ในตึกใกล้ๆกันแล้วคือรัฐบาล ไม่สามารถปกครองแล้วนะรัฐบาลที่พระเจ้าชาตั้งนายกคนใหม่มาไม่มีอำนาจปกครองแล้วนะแล้วก็ ทั้งสองกลุ่มเนี้ยก็เลยสองอำนาจเนี่ยนะ ต่อมาก็กลายมาเป็นทฤษฎีปฏิวัติอันหนึ่งเหมือนกันว่า เวลาจะเกิดสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ยมันต้องเกิดสองอำนาจขึ้นมาคืออำนาจรัฐบาลเก่า
อืม
กับอำนาจของฝ่ายปฏิวัตินะ แล้วก็มันเป็นอำนาจคู่ สู้กันไปสู้กันสู้กันมานะครับอำนาจเก่าก็ปกครองไม่ได้ก็จะต้องเลิกลาบางคนก็ลาออกบางคนก็หนีบางคนบางคนไม่มาทำงานแล้วใช่ไหมพวกรัฐมนตรีพวกอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็เกิดภาวะแบบนี้ก็คือภาวะที่ว่ารัฐบาลปกครองไม่ได้ที่ประเทศลาวกันนะใน
อืม
ตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาจนถึงเดือนธันวาสองพันห้าร้อยสิบแปดอ่ะ
ค่ะ
ที่พรรคเดินพระวัดลาวนะคือตอนนั้น รัฐบาลที่เวียงจันทน์เนี่ยปกครองไม่ได้แล้ว ที่กัมพูชาก็เหมือนกันรัฐบาลที่พนมเปญปกครองไม่ได้แล้วที่เวียดนามก็เหมือนกันที่จีนสมัยที่ปฏิวัติจีนชนะในปีหนึ่งเก้าสี่เก้าเนี่ยพอมาถึงขั้นหนึ่งไอ้รัฐบาลที่ปักกิ่ง ปกครองไม่ได้ก็ต้องหนีหนีมาอยู่ที่เกาะ ไต้หวันนะ พรรคก๊กมินตั๋ง
ค่ะ
ยังจะเช็คไปนะคนที่สรุปคนแรกเลยนะเกี่ยวกับสถานการณ์ปฏิวัติว่าสถานการณ์วัดเป็นยังไงคือเลนินจากการปฏิวัติเดือนกุมภา และการปฏิวัติเดือนตุลา การการปฏิวัติเดือนตุลาเป็นการปฏิวัติสังคมนิยมนะ ไอ้รัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติเดือนกุมภาเนี่ย ซึ่งคนจะเป็นนายกรัฐมนตรี ใน เคอเรนสกี้สุดท้ายก็หนี โดยการช่วยเหลือของสถานทูตอเมริกาในรัสเซียหนีมันสู้อำนาจปฏิวัติอำนาจของฝ่ายปฏิวัติก็คืออำนาจของโซเวียตเรียกโซเวียตคือสภาสภาตัวแทนกรรมกรชาวนาและทหารอันนี้เป็นอำนาจฝ่ายปฏิวัติส่วนอำนาจของรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติเดือนกุมภาเนี่ยซึ่งความจริงก็มีลักษณะก็มีลักษณะเป็นรัฐบาลปฏิวัติอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่เป็นการปฏิวัติที่ไม่ถึงที่สุดอันที่หนึ่งอันที่สองนี่เบื้องหน้ากระแสปฏิวัติของฝ่ายที่นำโดยบอลเชวิกสูงขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ อืม
ก็คิดแบบผู้ปกครองธรรมดาคือต้องปราบความจริงนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ก็อยากปราบอะไรแต่รัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีมหาดไทยบอกต้องปราบนี่พอไปปราบก็มีปัญหาดิ
อืม
dual power คือเกิดอำนาจคู่ขึ้นมานะก็กลายเป็นทฤษฎีปฏิวัติอันหนึ่งว่าการปฏิวัติจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเกิดสถานการณ์ปฏิวัติสถานการณ์ปฏิวัติก็คือสถานการณ์ที่ผมว่ามาแล้วแล้วก็มีอำนาจคู่ทีนี้
อืม
ที่ประเทศไทยเราเนี่ยเรายังต้องรออยู่ต้องรอสถานการณ์ที่ว่านี้นะ นี่ที่ประเทศอื่นๆก็เหมือนกันนะคือสมัยก่อนเขาเขารอเวลามาก ก็เลยคุมโอกาสนะ
กลุ่มโอกาสค่ะ
ที่เวียดนามเนี่ยเขามีการสรุปกัน พูดกันโอ้เรียกว่า ฟังแล้วก็ น่าคิดมาก ก็บอกโอกาสที่ยึดอำนาจรัฐหมายถึงฝ่ายประชาชนหรือฝ่ายปฏิวัติจะไปยึดอำนาจรัฐเนี่ยโอกาสเนี่ยพันปีมีครั้งเดียวนะ คุมไม่ได้นะคุมวันไม่ได้นะก็ต้องรออีกพันปีนี่หมายถึงความหมาย
อืม อีกพันปี
ความหมายคือว่ายึดอำนาจของฝ่ายปฏิวัติมันยากมันยากเย็นแสนเข็ญมันโอโอกาสหรือช่วงเวลานี่นะครับทีนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยมีคนก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าเรานี่เสียโอกาสหมายถึงรัฐบาลของดอกเตอร์ทักษิณเนี่ยเคยเสียโอกาสมาหลายครั้งพอโอกาสนั้นพ้นไปแล้วก็มันมันมันไม่หวนคืนแล้ว
อืม อืม
มันเนี่ยโอกาสที่จะต่อสู้กับอีกฝ่าย นะเราเราเสียโอกาสไปตั้งหลายครั้งนะ
อืม
แม้กระทั่งในช่วงรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เหมือนกันเราเสียโอกาสที่คนวิพากษ์วิจารณ์เราเสียโอกาสเช่นมีโอกาสหนึ่งที่รัฐบาลพลเรือน เสียโอกาสทุกรัฐบาลเลย ก็คือปฏิรูปกองทัพสมัยพฤษภาคมสองห้าสามห้าเนี่ยครับหนึ่งหนึ่งเดือนหลังจากกรณีพฤษภาคมสองห้าสามห้ามีกระแสความคิด ทั้งพูดทั้งเขียนเยอะมากเรื่องปฏิรูปทหารทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะปรากฏว่ารัฐบาลชวนมาไม่ทำอะไร
อืม
รัฐบาลชวนมาเนี่ยนะพรรคประชาธิปัตย์ชนะเนี่ยนะก็ไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
มีแต่ข้อเสนอว่าปฏิรูปกองทัพหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
มีตั้งยี่สิบสามสิบข้อมั้ง
แต่
อย่างเช่นเช่นบางข้อ ข้อเล็กๆเช่นว่าจะต้องแก้หลักสูตรโรงเรียนนายร้อยจปร นะ
อืม
จะต้องไม่ให้หน่วยทหารเนี่ยมีวิทยุกันเยอะคือประเทศไทยเนี่ย
<laughs>
เจ้าของสถานีวิทยุมากที่สุดสมัยก่อนคือทหารนะ มีสองร้อยสถานีอ่ะมีสองร้อยสถานีทหารคือทหารมันทำวิทยุอ่ะทหารที่จะทำวิทยุโทรทัศน์ได้นะมันจะต้องเป็นทหารที่เกี่ยวกับ
ค่ะ อ่า
กรมสื่อสารแต่นี่มันวิทยุกองพลหนึ่งวิทยุกองพลนั่นกองพลนี่ คือมันเยอะมากทหารเนี่ยก็เป็นที่ทำมาหากินนะแล้วก็เป็นที่โฆษณาทำความคิดประชาชนเมาเมาประชาชนเนี่ยทหารนี่นะ
ค่ะค่ะ
ที่ตอนนั้นตอนหลังพฤษภาสามห้ามีคนเสนอบอกว่าต้องไม่ให้ อ่า หน่วยทหารเนี่ยมีวิทยุกันวิทยุโทรทัศน์เกินความจำเป็น
ค่ะ
มีสามสิบข้ออยู่ข้อข้อสองที่ผมอ่านอ่านนะมีการเผยแพร่กันนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยกยกตัวอย่างเอาเรื่องเล็กๆก่อนนะเรื่องเรื่องแก้หลักสูตรโรงเรียนนายร้อยจปร ไม่ให้ทหารมีจัดตั้งวิทยุโทรทัศน์ไม่เยอะสรุปก็คือว่าก็ก็ไม่ไม่สำเร็จกล้าหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูดูเหมือนจะเป็นประเพณีมา แล้วก็ไม่ก็มีความหมายอะไรมากมาย ก็คือนายกพลเรือนมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมตั้งแต่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชชวนหลีกภัย แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์
อ่า
ซึ่งก็ไม่ค่อยมีความหมายในเชิงปฏิรูปเท่าไหร่แต่ว่า พรรคประชาธิปัตย์ก็ภูมิใจ นะชวนหลีกภัยก็ภูมิใจก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่ไม่ไม่ทราบว่าคุณยิ่งลักษณ์ภูมิใจไหมนะแต่ว่ามันไม่มีผลในทั้งในทางการเมืองและในทางการปฏิรูป กองทัพเลยเนี่ยก็เป็นการหมายว่ารัฐบาลพลเรือนที่ผ่านมาเนี่ยเสียโอกาสในทางความคิดมันก่อมันก่อตัวมาหลายปีแล้วในทางการเมืองและในการในทางการกระทำเนี่ยมันมันเริ่มก่อตัวในช่วงเนี้ยช่วงหลัง
ค่ะ
รัฐประหาร นะครับซึ่งยังจะต้องส่งเสริมสานต่อ
อ่า
ยังต้องพยายามกันมากพอสมควร อย่างนี้คือผมจำได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับคือคนที่พูดถึงองค์การปฏิวัติพูดอย่างจะพูดเราเวอร์ก็ได้หรืออย่างน่าฟังก็ได้ว่าหาคนให้ผม สองพัน คน ผมจะตั้งองค์การและผมจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ทรอตสกี้คือหมายความว่าคือความสำคัญขององค์การนะมีคนหาคนมาให้ผม
อืม
สองพัน คนผมจะตั้งองค์การและผมจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้หมายความถึงความสำคัญขององค์การนะนะแต่ว่าบางคนบอกโอ้องค์การยังไม่สำคัญเท่ากับขบวนการโดยยกตัวอย่าง อาหรับสปริง นะการปฏิวัติที่ตุนิเซียอียิปต์โดยยกตัวอย่างที่ คิวบาหมายความว่าองค์การยังไม่สำคัญเท่ากระบวนการ คือพอมันมีกระบวนการแล้วต่อไปองค์การมันก็จะเกิดขึ้นมาเองถ้าจะตั้งองค์การและให้องค์การเคลื่อนไหวยังต้องเกิด กระบวนการปฏิวัติเนี่ยนะการตั้งบางทีมันยากอย่างพรรคคอมมิวนิสต์สมัยก่อนในแต่ละประเทศนะอย่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็ตั้งมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองหนึ่งปฏิวัติสำเร็จหนึ่งเก้าสี่เก้าก็ยี่สิบแปดปีพรรคคอมมิวนิสต์หรือบอลเชวิกที่รัสเซียตั้งมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่สิบเก้า
ค่ะ
มาปฏิวัติสำเร็จในปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดก็ยี่สิบปีที่อื่นๆก็เหมือนกัน พรรคคอมมิวนิสต์มันจะตั้งมานานที่ผมเล่าว่าการวัดที่มีเสน่ห์มากคือคิวบานี่แหละคือสองสามปีชนะ
อืม
เป็นเป็นเสน่ห์เลย
อืม
เป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจของนักต่อสู้นักปฏิวัติทั่วโลกในเวลานั้นเพราะว่าเวลาศึกษาการว่าประเทศนั้นประเทศนี้โอ้โหมันยาวนานมากยาวนานแต่ ปฏิวัติสำเร็จก็ก็ยังดีแต่ยาวนานและไม่สำเร็จเนี่ยนะอย่างเช่นพรรคคอมมิวนิสต์ ไทยก็ดีพรรคคอมมิวนิสต์พม่าห้าสิบปีนะพม่าเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์ไทยก็ตั้งสามสิบสี่สิบปีนะครับ หรือพรรคคอมมิวนิสต์ในหลายประเทศนะครับที่จนถึงเวลานี้ยัง ยังดำเนินการไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นพอเกิดการวัดที่คิวบาเนี่ยมัน มันจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจ อันยิ่งใหญ่นะแรงบันดาลใจ สุดๆเลยเวลานั้นเนี่ยนะคนหนุ่มคนสาวเวลานั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ยินการวัดคิวบาหรือไม่รู้สึกอะไรวัดคิวบานี่เป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก พอดีเป็นช่วงที่ผมเรียนหนังสือพอดีเรียนหนังสือที่มหาลัย
อืม
พอได้ข่าวขึ้นมาโอ้โหสุดยอดละยิ่งมีเชกูวาร่า อีกแต่ว่าก็ไม่วายที่ถูกพรรคปฏิวัติอีกฝ่ายหนึ่ง นะหรืออีกแนวหนึ่งเขาวิจารณ์บอกว่าการปฏิวัติคิวบาเนี่ยเป็นเรื่องเหตุบังเอิญหรือเชเกวาร่าก็มีลักษณะเป็นลัทธิเสือจรคิวบาเสร็จแล้วแกก็ไปต่อสุดท้ายก็ ไป จบชีวิตที่โบลิเวียนะวันหลังผมจะมาเล่าเรื่อง เชเกวาร่านะ